RAWM Leviathan V โฟร์ ครับ เมาส์ที่ดีที่สุดจากแบรนด์ RAWM นะครับ เมาส์ตัวนี้ครับสเปคข้างในเนี่ยเรียกว่าโหดเป็นลำดับต้นๆของเมาส์จีนเลยนะครับ แล้วก็รูปทรงครับเป็นเมาส์ที่ออกแนวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามีความคล้ายๆกับ เอ ดี เค เอ็กซ์ วัน เหมือนกันนะในเรื่องของขนาดนะครับ สังเกตว่าจะเป็นเมาส์ที่ทรงใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ น้ำหนักครับสามารถรีดได้ถึงประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ครับ เบาพอสมควรเลย พื้นผิวตัวนี้เคลือบมานะครับ Thermo Sensitivity นะครับ แล้วก็จะมีความฝืดพอสมควรครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้เวอร์ชันสีน้ำเงิน จะมีความเล่นกับแสง มีความ metallic หน่อยๆนะครับ ด้านข้างมีลวดลายเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเท่ครับ ประมาณนี้ ชิปเซ็ตครับ PixArt สามเก้าห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้สามารถรีด ดี พี ไอ ได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ครับ ซึ่งเขานำไปจูนมานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซ็ต Nordic Series ห้าสิบสี่ ครับ ซึ่งน่าจะเป็นมาตรฐานของเมาส์จีนในยุคนี้แล้วล่ะ สวิตช์คลิกตัวนี้ครับ เป็น ที ที ซี Optical นะครับ ให้ feeling การคลิกที่คมนะครับ แล้วก็มีความนิ่งมากๆนะครับ ตัวสวิตช์มีความโค้งนิดๆนะครับ รองรับการวางนิ้วของเรา แบตให้มาก้อนใหญ่พอสมควรครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้คือซอฟต์แวร์ครับ สามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับ แล้วก็ข้างในซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมีให้ปรับค่า click debounce ครับ ซึ่งเราสามารถปรับแยกได้ระหว่างค่ากดแล้วก็ค่ายกนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของเมาส์จีนเหมือนกัน ส่วนเรื่องของราคาครับ ใช้โค้ดเนี่ยไม่ถึง สองพัน ครับ เป็นราคาที่น่ากดมากๆนะครับ แนะนำครับ RAWM Leviathan V โฟร์ ครับ